สำหรับคลิปนี้จะพามาใส่เติมน้ำมันโช้คครับผมว่าเติมประมาณไหนถึงจะพอดีแบบละเอียดครับผม ตอนนี้เราเปลี่ยนซีลโช้คแล้วครับ แล้วก็จะใส่สปริงโช้คเข้าไปครับ เอาด้านที่ถี่ลงข้างล่างครับ แล้วเวลาเราจะเติมน้ำมันโช้คเราก็ดันลงให้สุดครับ ดันลงให้สุด ถ้าเราจะให้มันแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงครับ แข็งกว่าเก่าครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาอีก ดึงแกนขึ้นมาอีกประมาณ 1 นิ้วครับ แล้วเราก็เติมน้ำมันโช้คเข้าไปเลยครับ เติมน้ำมันเข้าไปครับ เติมให้เต็มเลยครับ นี่ครับ เติมให้เต็มเลยครับ พอเต็มแล้ว เราก็ดึงขึ้นมาครับ แล้วก็ใส่ฝาปิดเลยครับ อันนี้สปริงค่อนข้างจะสั้นไปนิดนึงครับผม ที่ติดรถมาคันนี้มาครับ แล้วเราก็ใส่ตัวล็อกนะครับ กิ๊บล็อกครับ ไม่มีคนช่วยครับ ต้องก็ค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงครับ เพราะว่ามีสองมือครับ ปกติต้องมีสักสามมือครับถึงจะพอดีครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม การใส่แบบละเอียดครับ แล้วแข็งพอดีครับผม แข็งนุ่มหนึบพอดีครับ ตอนนี้ใส่ฝาปิดโช้คเรียบร้อยแล้วครับ ครับ จะนุ่มหนึบพอดีครับ ไม่ชนครับ เพราะมันน้ำมันเติมน้ำมันเข้าไปเยอะกว่าเดิมนิดนึงครับ เติมน้ำมันเยอะเข้าไปกว่าเดิม 1 นิ้วครับผม นี่คือวิธีทำให้โช้คแข็งขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับผม